สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำ แค็ป หนึ่งจุดเก้า X Series สีขาวโปรโมชั่นดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สามหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้าง แค็ป หนึ่งจุดเก้า X Series สีขาวโปรโมชั่นดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับโฉม สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถรอส่งมอบลูกค้าสวยๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้าง แต่งให้แบบสวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูล้อกันนะครับ อ่า แม็กสิบแปดนะครับ น็อตล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ ยางกลางนะครับ โหลดหน้าสองหลังสามนะครับ แต่งให้สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ คันนี้ลูกค้าเอากระบะไลเนอร์นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะไลเนอร์ หรือดิฟฟี่ หรือเบาะหนังนะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ มีท่อท้ายปลายไดด้วยนะครับ อ่า มาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ
เราเรื่องของการกระทำกรรมการกระทำไปอย่างอาตมาไม่เห็นด้วย
หรือลูกค้าจะเลือกเอาดิฟฟี่ก็ได้นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิฟฟี่ หรือเบาะหนังหรือกระบะไลเนอร์นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่งให้สวยๆเลย สนใจแค็ป หนึ่งจุดเก้า X Series สีขาวโปรโมชั่นดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดด้านล่างมุมขวามือนะครับ จะมียอดผ่อนนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ รบกวนกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ